สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็เอาข่าวดีที่พี่น้องรอคอยกันมาบอกแล้วนะครับว่าครม.ได้มีการอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สี่เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับเดี๋ยวเราก็เตรียมรอรับเงินที่จะโอนเข้าบัญชีของเราต่อไปนั่นเองครับเพราะว่าผ่านแล้วช่วยเกษตรกรชาวสวนยางจุรินทร์เฉลิมชัยจับมือดันประกันรายได้ยางพาราผ่านครม.วันนี้ช่วยเกษตรกรชาวสวนยางกว่า หนึ่งจุดหก ล้านรายพื้นที่สวนยางกรีดกว่า สิบแปด ล้านไร่นั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเมื่อวานเวลา สิบนาฬิกา ดอกเตอร์มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สี่ตามที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์กับนายเฉลิมชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอต่อที่ประชุมแล้ววันนี้โดยโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สี่ เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรชาวสวนยางในช่วงที่ราคายางผันผวนซึ่งปีนี้กำหนดเป้าหมายเกษตรกรชาวสวนยาง หนึ่งจุดหก ล้านรายพื้นที่สวนยางกรีดได้ สิบแปดจุดหนึ่งแปด ล้านไร่ให้เกษตรกรขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงจะได้สิทธิ์ซึ่งก็ดำเนินการขึ้นทะเบียนเสร็จไปนานแล้วนั่นเองครับนอกจากนี้ยังอนุมัติโครงการคู่ขนานสนับสนุนสินเชื่อหรือเงินกู้เป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์ระยะที่สองเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่ผู้ประกอบกิจการแปรรูปไม้ยางพาราด้วยอย่างไรก็ตามการอนุมัติครั้งนี้เป็นไปตามมติประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.เมื่อวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่วงเงินรวมทั้งสิ้นก็คือ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทเห็นชอบกรอบวงเงิน เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทโดยใช้เงินทุนธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธนาคารธกส.ให้สำรองจ่ายแทนรัฐบาลไปก่อนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพัน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทและให้ธกส.เสนอขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีถัดไปตามความจำเป็นและเหมาะสมตามขั้นตอนต่อไปเพื่อรัฐบาลชำระคืนเงินต้นและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงจากการดำเนินโครงการนี้ทั้งหมดรวมถึงค่าใช้จ่ายในการโอนเงินจำนวนกว่า แปด ล้านบาทและชดเชยต้นทุนการเงินของธนาคารประจำไตรมาสบวกหนึ่งปัจจุบันอัตราต้นทุนเงินธนาคารประจำไตรมาสเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า ภายในวงเงินไม่เกินจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทปีละ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทยกเว้นปีที่ห้าจ่ายส่วนที่เหลือทั้งหมดเห็นชอบค่าบริหารจัดการโครงการจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทโดยให้การยางเสนอข้อรับจัดสรรจากงบกลางรายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินเพื่อจำเป็นในประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่ากับว่าโครงการประกันรายได้ยางพาราเดินหน้ามาปีที่สี่ครอบคลุมตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้ว่าจะมีการยุบสภาหรือมีการเลือกตั้งหลังจากนั้นก็มีการ ปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีก็ตามการดำเนินโครงการจะต้องดำเนินให้สิ้นสุดระยะที่สี่หรือปีที่สี่ตามที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้วันนี้ดังนั้นจากการติดตามของการทำงานของคณะรัฐมนตรีและมีเกษตรกรติดตามอย่างใกล้ชิดในทุกระยะโครงการประกันรายได้ยางพาราจึงเป็นพืช ชนิดสุดท้ายของการประกันรายได้ผ่านประชุมคณะรัฐมนตรีส่วนพืชชนิดอื่นทั้งข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันได้ผ่านการอนุมัติของคณะรัฐมนตรีก่อนหน้านี้หมดไปแล้วจึงขอขอบคุณคณะรัฐมนตรีโดยนายเฉพาะนายจุรินทร์กับนายเฉลิมชัยผลักดันให้เกษตรกรได้รับความ ผิดชอบต่อโครงการถือว่านโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ที่บรรจุไว้ในรัฐบาลนั้นสามารถดำเนินการภารกิจเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ทุกชนิดพืชที่อยู่ในโครงการเราช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างรายได้ชดเชยส่วนต่างได้รวมแปดล้านครัวเรือนหากหนึ่งครัวเรือนมี สมาชิกสี่คนก็เท่ากับช่วยราษฎรได้ถึงสามสิบสองล้านคนมาตลอดอายุรัฐบาลนี้นั่นเองนางสาวมัลลิกาได้กล่าวไว้ตอนท้ายนี่เองครับผมนี่ก็คือข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เงินชดเชยก็เข้าครม.เป็นที่เรียบร้อยก็แน่นอนว่าได้รับเงินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ